TawanReview สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะบิน เป็น flight แรกนะครับ มาดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องทำความรู้จักปุ่ม trim บนตัวรีโมทคอนโทรลก่อน ปุ่ม trim จะมีประโยชน์สำหรับเรามากๆในการบินครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกที่บินเลย หรือว่าเป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนตัวลำเป็นเครื่องบินลำใหม่นะครับ ปุ่ม trim บนหน้าจอของรีโมทคอนโทรลนะครับ หลักๆจะมีอยู่ สี่ ปุ่มนะครับ บางรุ่นก็จะมี หก ปุ่ม เอา สี่ ปุ่มก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะมองนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในรีโมทของทุกๆยี่ห้อจะมีอย่างน้อย สี่ ปุ่มเสมอนะครับ สี่ ปุ่มคืออะไรบ้าง ปุ่มแรกนะครับ เวลาที่เราโยกซ้ายขวา aileron นะครับ มันใช้ปุ่มนี้ เห็นไหมฮะ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นตัวเลข ผลักไปทางขวา เปรียบเสมือนการโยกขวา ผลักไปทางซ้าย ก็เปรียบเสมือนการโยกซ้าย เห็นไหมเนี่ย พอเวลาอยู่ตรงกลางมันจะมีเสียงที่แตกต่าง ลองฟังดูนะครับ พอผมจะดันไปจนถึงศูนย์ มันจะดังเสียงที่แตกต่างกันนะครับ ปุ่มที่สองตัวนี้นะครับ เหมือนเราใช้ elevator หรือที่เรียกว่า up down นะครับ เหมือนกัน ถ้าเราผลักไปข้างบน เราดันตรงนี้ขึ้น ดึงลง เปรียบเสมือนการดึงลง ปุ่มซ้ายนี่นะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็คือตัวนี้ โยกไปทางซ้าย ดันไปทางซ้าย เปรียบเสมือนการโยกซ้าย ถ้าดันตรงนี้ไปทางขวา เปรียบเสมือนการโยกขวา ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราบิน สมมติว่าเราบินเครื่องบินเนี่ย แล้วเครื่องบิน เวลาบินเครื่องบินนะครับ เครื่องบินมันเอี้ยวออกขวาตลอดเวลา มันก็คล้ายๆกับเราเนี่ยคอยโยกสติ๊กขวาตลอดเวลา เวลาที่เราแก้เราต้องทำยังไงครับ ถ้าเครื่องบินเอี้ยวขวา เราก็ต้องโยกซ้ายถูกไหม เพื่อให้มันกลับมาตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่ม trim จะช่วยตรงนี้นะครับ เช่น พอเราขึ้นบินขึ้นปุ๊บ เราเห็นเลยว่าเครื่องบินเราเอียงขวาอย่างเงี้ย เอียงขวาอยู่เรื่อย แทนที่เราจะดันตรงนี้ค้างไว้นะครับ เราก็จะใช้ปุ่มนี้ ดันไปทางซ้ายแทน นะครับ เช่นดันไป หนึ่ง คลิก สอง คลิก สาม คลิก สี่ คลิก แล้วเครื่องบินตรงถือว่าจบนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ up down เวลาที่เราบินเครื่องบินนะครับ ถ้าหน้ามัน ทิ่มลงนะครับ มันก็เปรียบเหมือนการเราผลักไปข้างหน้า เวลาที่เราบินขึ้นแล้วเครื่องบินก้มหน้าลงทำไงฮะ เราก็ต้องงัดขึ้นถูกไหม งัดเพื่อให้เครื่องบินตั้งตรง เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะไม่ต้องงัดตลอดเวลา เราก็จะมากดลงตัวนี้เหมือนกัน เราดึงตรงนี้ลง เปรียบเสมือนกดปุ่มตรงนี้ลง หนึ่ง คลิก สอง คลิก สาม คลิก นะครับ จะไปได้กี่คลิกก็แล้วแต่นะครับ มันจะไปจนกระทั่งเครื่องบินเนี่ยที่ก้มหัวเนี่ย จนบินจนกระทั่งตรงแบบนี้ได้ อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวคันเร่งเนี่ยมันคือตัวนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับเครื่องยนต์น้ำมันเราจะยังไม่ยุ่งกับตัวนี้นะครับเราจะยุ่งกับตัว rudder ก่อนคือซ้ายขวาเวลาที่เครื่องบินบินนะครับแล้วมันเอี้ยวซ้ายหรือเอี้ยวขวาอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราบินเนี่ยดูตรงตรงตรงนี้คือนี่คือหัวนี่คือท้ายบินแล้วมันเอี้ยวออกเงี้ยมันเหมือนว่าเราโยก stick ไปทางซ้ายถูกไหมฮะพอโยกซ้ายเนี่ยไอตัว rudder ตรงตรงปลายเนี่ยมันกระดิกไปทางซ้ายมันเลยทำให้เครื่องบินบินอ้อมซ้ายอย่างนี้เวลาเราแก้เราก็จะต้องดันตัว rudder มาให้อยู่ขวาอย่างนี้เวลาบินเราก็ต้องดัน rudder มาทางขวาอย่างนี้เพื่อให้หางเนี่ยมันกลับมาอย่างนี้แล้วตั้งตรงวิธีแก้นะครับเราก็ดันมาทางขวาแทนที่จะใช้มือคากดคาไปทางขวาเรากดไปทางนี้แทนอ่าแล้วครับเราจะเข้าใจภาพง่ายๆเวลาที่เราบินจริงแล้วนะครับเราจะต้องเลือกแก้ทีละอาการก่อนนะครับพอขึ้นไปมันจะมีสามอาการให้เราเจอพร้อมกันเลยคือหนึ่งเอียงซ้ายเอียงขวาก็คือเหมือนการโยกตัวนี้นะครับอันที่สองก้มหน้าเงยหน้าก้มหน้าเงยหน้าก็คือ up down ตัวนี้อันที่สามนะครับก็คือเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดคำถามคือควรจะทำอะไรหลังสุดอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรครับ aileron elevator หรือว่า rudder rudder ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรเครื่องบินเวลาบินไปแล้วเนี่ยมันจะเอี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแต่งได้แต่ถ้าเครื่องบินปล่อยให้มันเอียงอย่างเงี้ยหรือทิ่มหน้าเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีนะครับสมมุติถ้าเราเลือกที่จะปล่อยให้มันเอี้ยวอย่างนี้ยังไม่ยุ่งกับมันเนี่ยสุดท้ายมันก็จะตีลังกาแล้วก็ตกหรือ up down นะครับ up down อย่างเงี้ยถ้าเราไม่จัดการมันซะมันก็จะทิ่มลงมาเลยหรือไม่ก็เชิดไปเลยนั่นแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าตัว aileron กับ elevator เนี่ยมันสำคัญพอๆกันซึ่งเราจะต้องทำการแก้ไขในเวลาที่ใกล้เคียงกันตลอดเวลานะครับเอาละสิสิ่งสนุกก็คือเอาแล้วจะแก้อะไรก่อนนะครับในเทคนิคที่ผมจะใช้ประจำนะครับผมจะเลือกแก้ aileron ก่อนนะครับ aileron ตัวนี้นะครับโยกซ้ายขวาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอาการ up down เนี่ยยังไงซะมันไม่ตกมันก็เชิดนะครับแต่ไอ้ควงเนี่ยมันมีโอกาสทำให้เราหลงได้ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยผมจะเลือกวิธีการแก้ตัวนี้ก่อนเทคนิคในการแก้นะครับสมมติยกตัวอย่างเช่นเครื่องบินเนี่ยขึ้นฟ้าไปแล้วมันเอียงซ้ายเราจะต้องคาขวาตรงนี้เพื่อให้มันตรงเห็นไหมฮะเราก็จะจัดการตัวนี้ก่อนพอเราปล่อยปุ๊บเอียงดึงแล้วตรงกับอีกอันนึงคือมีปัญหาว่าก้มหน้านะครับบินแล้วทิ่มหน้าแล้วก็ต้องงัดขึ้นเพื่อให้มันได้อย่างนี้วิธีการแก้จะทำแบบนี้ครับ เราบินไปเนี่ยนะครับ เอียงอยู่นะฮะ เราดันไปทางขวาเพื่อให้ตรงก่อน แล้วเครื่องบินในขณะเดียวกันก้มหน้า เราก็ต้องงัดตรงนี้ขึ้นเพื่อให้เขาเชิดหน้าขึ้นนะครับ เราจะใช้เทคนิคในการเผื่อนะครับ เผื่อที่หนึ่งก็คือ เอียงไปทางขวาตรงนี้ แล้วเผื่อให้เอียงไปอีกนิดนึงนะครับ นี่คือเผื่อที่หนึ่ง เผื่อที่สองก็คือว่าก้มหน้าอยู่ งัดให้ตรงขึ้นมา แล้วเลยขึ้นไปนิดนึง นิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ก็จะกลายเป็นว่าตอนนี้เครื่องบินจะบินเอียงขวานิดหน่อย แล้วก็เชิดหัวนิดหน่อย หลังจากนั้นเราปล่อยมือทุกอย่างจะกลับมาตรงถูกไหมฮะ พอปล่อยมือปุ๊บมันจะกลับมาเอียงเหมือนเดิม แล้วก็ทิ่มเหมือนเดิม ให้เราเลือกมานี่เลยครับ แทนที่จะดึงขวาถูกไหมฮะ ผมมานี่ก่อนเลย แก้ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วกลับมาคาวเหมือนเดิมนะครับ กลับมาดันเหมือนเดิมเพื่อให้กลับมาตรง แล้วก็เชิดดึงขึ้นเพื่อให้มันเงยขึ้นนิดหนึ่ง แต่เราจะรู้แล้วว่าตอนนี้เอียงขวามันจะไม่มากเท่าเก่าละใช่ไหมฮะ เราก็มาจังหวะที่สองนี่จังหวะที่หนึ่งจบไปจังหวะที่สองนะครับ พอประคองพอเราตั้งหลักได้ปุ๊บเราก็ปล่อย แล้วเราก็มาหนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลับมาดึงไปทางขวาแล้วก็งัดขึ้นเหมือนเดิม ตอนนี้แทนที่ขวาเยอะมันจะขวานิดเดียวละ มันจะมีอาการเนี้ยที่ยังเท่าเดิมอยู่ แต่ขวาเนี่ยจะขวานิดเดียว ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ทีละหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม จนกระทั่งเรารู้สึกว่าตรงนะครับ สมมติว่าพอเราได้ตรงละยังมีจังหวะปัญหาก้มอยู่เนี่ย ให้เช็คตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าแล้วมันดันเกินไปหรือเปล่า กลายเป็นว่ามันไปทางนี้แทนต้องกลับมาซ้ายหรือเปล่า เราก็จะกลับมาทีละหนึ่งได้ยังหนึ่งได้ยังหนึ่งได้ยังเนี่ยนะครับ แต่งปุ๊บหนึ่ง หนึ่งนะครับ ใช้วิธีการนี้นิ้วเนี่ยมานะครับ เพราะฉะนั้นฝึกก่อนขึ้นเลยนะครับ ไม่มองตัวนี้เลยนะครับ มองที่ท้องฟ้าแทนเงยหน้าแล้วลองทำดูนะครับ สมมติสถานการณ์ว่าเราจะเอี้ยวขวาเราจะมาหนึ่ง สอง สามนะ ปล่อยมือหนึ่ง สอง สามแล้วกลับค้างหนึ่ง สอง สามดึงไว้ ปล่อยมือหนึ่ง สอง สามกลับมาดึงขวา ปล่อยมือหนึ่ง สอง สามปล่อยมือ ลองถอยไปหนึ่ง สอง สามกลับมาหนึ่ง สอง สามฝึกตรงนี้นะครับ เอาล่ะ พอเราแต่งตรงนี้ได้แล้วเนี่ย มันก็จะเหลืออาการที่เหลือคืออาการที่มันก้มหน้า วิธีการแก้ไขนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องโยกซ้ายโยกขวาแล้วนะเครื่องบินมันตรงละ มันขนานละ มันก็แค่บินตรงแต่ว่ามันทิ่มหัวลง เราก็ดูว่ามันทิ่มลงเยอะไหม หรือว่าทิ่มลงนิดเดียวนะครับ ถ้าทิ่มลงเยอะให้มาหนึ่ง สอง สามนะครับ แต่ถ้ามันไม่เยอะมาทีละสองพอ แต่ถ้ามันเยอะมากๆนะครับ บางทีอาจจะต้องกดแช่เลย กดแช่ก็ได้นะครับ กดแช่มันก็จะวิ่งยาวเลยนะครับ ผลักขึ้นเหมือนกัน กดแช่เนี่ย แต่ต้องนึกจังหวะด้วยนะครับ ว่าเราจะปล่อยมือสักแป๊บเดียว เพราะว่ามันเสี้ยววิมันร่วงแล้วนะครับ ไม่เนี่ยจะใช้วิธีปั๊บกลับมาหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ผมว่าอย่างเงี้ยชัวร์กว่าหนึ่ง สอง สาม หรือผลักขึ้นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาหนึ่ง สอง สามนะครับ เพื่อแก้ ก่อนแก้เหมือนเดิมนะครับ เทคนิค ให้มันเชิดขึ้นนิดหนึ่งนะครับ บินทิ่มอยู่ใช่ไหม เรางัดขึ้น พอตรงปุ๊บ เราเชิดขึ้นเพื่อให้เครื่องบินลอยขึ้นฟ้า พอปล่อยมือนะครับ วิธีแก้เราบอกว่าเราต้องงัดอย่างนี้ถูกไหม ต้องงัด เราก็คือต้องกดลง พอปล่อยมือปุ๊บ เครื่องบินจะเริ่มหันหัวลงแล้วก็มา หนึ่ง สอง สาม กลับมาดึงขึ้น อ่า เชิดขึ้นปุ๊บ มันลอยขึ้นฟ้าอยู่ใช่ไหม พอเราปล่อยมือปุ๊บ มันหัวทิ่ม เราก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ดึงขึ้น สุดท้ายเนี่ยเราจะแก้จนกระทั่งเครื่องบินเนี่ยบินเสถียรตรงไปกับพื้นโลกนะครับ วิธีการก็จะเป็นแบบนี้ ในกรณีกลับกัน ถ้าเครื่องบิน มันแทงขึ้น บินเชิดหัวขึ้น เรา ผลักอยู่อย่างนี้ถูกไหมฮะ เราก็ผลักให้เขาว่าก้มลงมามากกว่าปกติ ไม่ใช่ขนาดนะ ให้มากกว่าปกติ พอเราปล่อยมือปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มเชิดกลับ เราก็มาดัน หนึ่ง สอง สาม อ่า เสร็จปุ๊บ อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม พอเริ่มใกล้เคียงความเป็นจริงแล้ว นิดเดียวนะครับ เราก็แต่งทีละหนึ่ง หนึ่ง ขึ้นลง ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง แล้วแต่ว่าเราต้องปรับขึ้นหรือปรับลงนะครับ สุดท้ายทางซ้ายเนี่ย ไอตัว rudder ทางซ้ายเนี่ยหมู หมูสุดแล้วนะครับ แค่ซ้ายขวาเนี่ย พอขวานิ่งเนี่ย ซ้ายเนี่ยเราแค่ประคองแค่นั้นเองเนี่ยก็ อ่า แต่งสมมติว่าเราอยากจะให้เขาไปทางขวานิดนึงใช่ไหมฮะ เพราะว่าเราต้องคอยแก้อย่างนี้ตลอดเวลา เราต้องดันขวาตลอด เราก็ปล่อยมือแล้วก็มา หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า มากไปหน่อย ถอยมาหน่อยหนึ่ง ถอยมาอีกหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในการแก้ไขนะครับ มันจะมีสองเรื่องที่เราจะต้อง คิดเอาไว้เลยนะครับ หนึ่งคือความสูงของเครื่องบิน บินสูงไว้ก่อนนะครับ สูงไว้หน่อยปลอดภัยนะครับ อันที่สองคือคันเร่ง ต้องพยายามให้คันเร่งอยู่ในระดับเดียวพอนะครับ จะเร่งแรงก็แรง จะเร่งเบาก็เบา แต่จะไม่ขึ้น ขึ้น ขึ้นลงลงอย่างนี้ครับ เพราะว่า torque เนี่ยมันจะไปส่งผลเรื่องการบิดตัวอีกนะครับ เราต้องรักษาให้เสถียร ปกติผมก็จะใช้อยู่แถวแถวหกสิบหรือเจ็ดสิบ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องบินนะฮะ เราจะไม่ให้เขาบินเร็วมาก เพราะถ้าบินเร็วมากอาการมันจะไว เราจะแก้ไม่ทัน เราก็จะบินระดับที่ความเร็วเนี่ยสามารถประคองให้เครื่องบินเนี่ยลอยฟ้าได้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ลักษณะของเครื่องบินเป็นหลักนะครับ ก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบ ก่อน นะครับ วิธีใช้คือ ถ้าเร่งที่ ห้าสิบ แล้วเราสมมติว่าเราคอยแต่งตรงนี้แล้วเครื่องบินมัน มัน มัน บินได้รักษาระดับได้ปุ๊บเนี่ย เราก็ตรงนี้จบละ เราจะไม่ยุ่งกับตรงนี้ละ เราก็จะมาทำที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนบางคนนะครับก็สามารถใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับ คาตรงนี้ไว้เนี่ย เราเอามือนี้มาแต่งแทนนะครับ เนี่ย มือนี้มาแต่งแต่งแต่งนี้แทน ก็ฝึกมือซ้ายเหมือนกันนะครับ แต่ผมว่ามือขวาดีกว่า มือซ้ายคอยอยู่ตรงนี้ มันแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ เหมือนเรา ขับรถเกียร์ธรรมดาครับ เท้าขวาแล้วก็เหยียบคันเร่งกับเบรก เท้าซ้ายแล้วก็เหยียบเหยียบคลัตช์ เราจะไม่เอามาปนกันนะครับ ฟังก์ชันมันจะได้แยกกันชัดเจน เอาละครับ ก็ลองดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดู ตอนที่เราเริ่มบินนะครับ ปกติก็จะแท็กซี่ก่อน แท็กซี่ก็คือให้วิ่งไปบนพื้นนะครับ บินเดินไปนิดนึงกลับมานิดนึง การแท็กซี่นะครับ ต้องดึง elevator ให้หน้าเชิดเอาไว้เลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยหัวมันจะทิ่มลงนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็บินขึ้นนะครับ take off พอ take off ได้ปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะบินรอบแรก โดยการไม่ trim อะไรทั้งสิ้นนะครับ เราจะแต่งนี่เครื่องบินตอนนี้ลำนี้บินขึ้นปุ๊บมันเอียงซ้ายตลอด เราก็จะต้องคอยดันขวา เราจะรู้ละอาการที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นอ่ะอีกอาการหนึ่งที่เราเห็นก็คือเขาจะบินเชิดหน้าขึ้นตลอด หน้ามันเบา เราก็ต้องคอยกดลงไปข้างหน้า อ่า นะครับ ตอนนี้รอบนี้เรารู้อาการแล้วนะครับ พอรู้เสร็จเราก็วนกลับมา พอวนมาปั๊บเราจะแก้อาการที่ aileron ก่อนนะครับ เอี้ยวซ้ายขวา เราก็จะเลยเผื่อไปนิดนึง มันไปทางซ้ายใช่ไหม เราก็แต่งไปทางขวา พอปล่อยมือปุ๊บ เราจะเห็นว่าปีกเนี่ยมันจะวนกลับ เราก็มาแต่งแต่ง เพราะฉะนั้นเวลาดูคลิปที่ผมบินทดสอบก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมันแกว่งรอบแรกรอบสองมันจะแกว่งแกว่งอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะแก้ทีละรอบ พอแก้แก้ได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะ test ก่อนนะครับ test โดยการบินวนเป็นเลขแปด เพราะว่าบางทีลมมันมีผล อ่า ก็ลองบินวนปั๊บตัดเข้ามานะครับ อ่า รู้สึกว่าใช้ได้แล้ว พอใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้จะลองเป็นเลขแปดแล้วนะครับ ก็บินวนซ้ายเสร็จตัดวนขวาเลยนะครับ ดูซิว่ามันนิ่งไหม แล้วก็ลองปล่อยมือ มือเนี่ยคอยแต่งแต่งประคองอยู่นะครับ แล้วก็พอคิดว่ามันใช้ได้แล้วเราก็ลองทดสอบปล่อยดู พอรอบนี้ได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อ่า ต่อไปก็คือจัดการเรื่องของ elevator นะครับ ตัวนี้ up down หน้ามันเบาใช่ไหมง่ายมาก เราก็จัดการแต่ง พอเราแต่งรู้สึกว่า อ่า ใช้งานได้ปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่ยุ่งกับตรงนี้ละ สุดท้ายเราก็ลองบินให้มันตรงรันเวย์ดูนะครับ แล้วเราก็มาแต่งตัว rudder ว่าบินตรงทางไหม ซึ่งวิธีการก็ง่ายสุด คือ rudder เนี่ยง่ายสุดเลยเอาไว้ที่หลังสุดนะครับ เอาละครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสนุกตื่นเต้น แล้วก็โชคดีนะครับในการบิน flight แรกหรือบินเครื่องบินลำแรกนะครับ รับรองว่าสนุกมากเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็ขอให้มีความสุขกับการบิน First Flight ทั้งเป็นการบินครั้งแรกในชีวิต หรือว่าเป็นการเปลี่ยนรีโมทใหม่ตัวแรก หรือเป็นการบินเครื่องบินลำแรกที่เราเพิ่งจะเปลี่ยนลำมาแล้วเราจะต้อง trim นะครับ บินให้สนุกครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำทุกเรื่องน่าจดจำหมด ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ TawanReview สวัสดีครับ